Namrin Channal สวัสดีค่ะ วันนี้นำเอาสมุนไพรที่มีรสชาติเผ็ดร้อนนำมาฝากทุกคนกันนะคะ เป็นสมุนไพรที่อยู่คู่ครัวไทยเรามาช้านานเลยค่ะ นั่นก็คือขิงนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขิงแก่หรือขิงอ่อน ก็ล้วนแล้วแต่ดีต่อสุขภาพของเราทั้งนั้นเลยค่ะ ขิงนั้นเป็นพืชที่มีเหง้าอยู่ใต้ดิน เนื้อในสีขาวหรือว่าเหลืองอ่อนนะคะ ซึ่งสามารถใช้ประโยชน์ได้ทั้งราก เหง้า ต้น ใบ ดอก แก่นของขิง เรียกว่าใช้ได้ทุกส่วนเลยค่ะ ขิงเป็นพืชที่มีฤทธิ์ร้อน มีกลิ่นฉุนเฉพาะตัว ขิงสรรพคุณจะมีอะไรบ้างนั้นเราไปดูด้วยกันเลยค่ะ ในข้อที่ 1 ขิงช่วยลดน้ำตาลในเลือด ต้านโรคเบาหวาน ขิงมีสารที่มีคุณสมบัติกระตุ้นการทำงานของอินซูลินในร่างกายเราค่ะ ช่วยเพิ่มอัตราการนำน้ำตาลในร่างกายไปใช้ได้มากขึ้น จึงมีผลทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดลดลง และก็ปลอดภัยมากกว่าการใช้ยาลดระดับน้ำตาลในเลือดนะคะ เพราะสามารถรับประทานได้อย่างเป็นประจำค่ะ อย่างต่อเนื่องโดยสามารถรับประทานได้ในหลากหลายวิธีนะคะ ไม่ควรปรุงขิงให้เกิดรสชาติที่หวาน เพราะจะยิ่งเพิ่มระดับน้ำตาลในเลือดได้ มาดูในข้อที่ 2 กันค่ะ ในข้อที่ 2 ขิงฆ่าเชื้อโรคและเชื้อแบคทีเรีย จากการทดลองน้ำที่ได้จากการแช่ขิงพบว่าน้ำขิงสามารถยับยั้งการเติบโตของเชื้อแบคทีเรีย และพยาธิชนิดต่างๆได้เป็นอย่างดี อีกทั้งสารจิงเกอรอลในขิงยังมีอานุภาพมากพอที่จะลดโอกาสติดเชื้อต่างๆของร่างกายได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากเราดื่มน้ำขิงเป็นประจำทุกวันนะคะ สารจิงเกอรอลจะต่อสู้กับเชื้อไวรัสโรคหวัด และอาการไข้ได้อย่างเต็มที่ เราก็จะมีสุขภาพที่ห่างไกลจากโรคหวัดได้ง่ายๆเลยค่ะ ในข้อที่ 3 ขิงช่วยลดน้ำหนักได้ ขิงช่วยลดน้ำหนักเป็นสรรพคุณที่สาวๆหลายคนคงจะสนใจกันไม่น้อยใช่ไหมคะ เพียงแค่ดื่มน้ำขิงเป็นประจำวันละ 1-3 แก้ว ก็จะช่วยให้น้ำหนักของเราลดลงได้อย่างไม่น่าเชื่อเลยนะคะ เพราะว่าในน้ำขิงนั้นมีฤทธิ์ร้อน เมื่อดื่มเข้าไปแล้ว ความร้อนที่ได้จะเข้าไปช่วยเผาผลาญพลังงานในร่างกาย ช่วยให้ร่างกายเผาผลาญไกลโคเจนได้ดีขึ้น เมื่อเผาผลาญได้ดีขึ้น จึงมีส่วนช่วยลดความอ้วนได้ดีมากขึ้นนั่นเองค่ะ มาดูในข้อที่ 4 กันค่ะ ขิงมีฤทธิ์เป็นยาแก้ปวดลดอาการอักเสบ นอกจากจะช่วยบำรุงสมองแล้ว ขิงยังมีฤทธิ์เป็นยาแก้ปวดได้ดีอีกด้วยนะคะ ซึ่งขิงมีประสิทธิภาพในการยับยั้งอาการอักเสบของข้อต่อและก็กล้ามเนื้อ เปรียบเสมือนยาบรรเทาปวดสำหรับการบรรเทาอาการปวดกล้ามเนื้อ การรับประทานอาหารที่ประกอบด้วยขิง ควบคู่กับการรับประทานยาปฏิชีวนะ ก็จะช่วยให้อาการปวดกล้ามเนื้อหายได้ไวขึ้นค่ะ มาดูในข้อที่ 5 กันค่ะ ข้อที่ 5 น้ำขิงมีคุณสมบัติยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งได้นะคะ เนื่องจากว่ามีสารต้านอนุมูลอิสระที่สูง อีกทั้งในน้ำขิงยังมีฤทธิ์ต่อต้านการอักเสบของเซลล์ต่างๆในร่างกายได้ และยังมีสารเคมีธรรมชาติที่ไปช่วยกระตุ้นเอนไซม์กลูตาไทโนเอสทรานสเฟอเรส สารต้านอนุมูลอิสระชนิดหนึ่ง ที่จะช่วยลดโอกาสเกิดเซลล์มะเร็งร้ายได้ค่ะ ในข้อที่ 6 ค่ะ ขิงช่วยรักษาอาการปวดไมเกรน ขิงสามารถใช้รักษาอาการปวดศีรษะได้นะคะ ทั้งชนิดปวดแบบสองข้าง แล้วก็ข้างเดียวค่ะ หรือว่าไมเกรน ผู้ที่มีอาการปวดศีรษะบ่อยๆ แนะนำให้ดื่มน้ำขิงเข้มข้นเป็นประจำนะคะ หรือไม่ก็รับประทานขิงสดบ่อยๆ สารเคมีที่อยู่ในขิงจะสามารถปรับสารไอโคซานอยด์ทำให้อาการปวดศีรษะบรรเทาลง ซึ่งยังมีข้อมูลในการใช้ขิงเพื่อบรรเทาอาการปวดในร่างกาย จึงถือได้ว่าขิงนั้นเป็นสมุนไพรอีกทางเลือกหนึ่งนะคะสำหรับผู้ป่วยไมเกรน และหากใครชื่นชอบการดื่มน้ำขิงอยู่แล้ว ก็สามารถจิบน้ำขิงอุ่นๆ เวลาปวดไมเกรนได้เช่นกันค่ะ มาดูในข้อที่ 7 กันนะคะ ขิงบรรเทาอาการคลื่นไส้ ฤทธิ์ร้อนของขิงเป็นยาแก้อาการคลื่นไส้ได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ โดยเฉพาะอาการคลื่นไส้ที่เกิดจากความผิดปกติของกระเพาะอาหารและลำไส้ ที่ได้รับสารเคมีหรืออาหารแสลงบางอย่างมา นอกจากนี้ผลการศึกษาที่ตีพิมพ์ในวารสาร Support Care Cancer ในปี 2012 ยังบอกด้วยนะคะว่าการดื่มน้ำขิงเป็นประจำทุกวันจะสามารถลดอาการคลื่นไส้ในผู้ป่วยที่เข้ารับการรักษาด้วยเคมีบำบัดได้ด้วยนะคะ และนี่ก็เป็นประโยชน์ดีๆทั้ง 7 ข้อของการดื่มน้ำขิงหรือว่ารับประทานขิงนะคะ อย่าลืมหาขิงมาติดบ้านเอาไว้เพื่อเป็นสมุนไพรเอาไว้รับประทานกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามหรือว่า Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ Namrin Channal ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนเลยค่ะ